คุณหมอคะ ถ้าเอาน้ำมะนาวพอกหน้า แล้วหน้าจะขาวใสจริงหรือคะ
คนไข้ก็มักจะนิยมเอาพืชตระกูลพวกส้มพวกมะนาวมาพอกหน้ากันใช่ไหมครับ หลายๆคนเคยทำกันใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าพืชผลไม้เนี่ยนะครับ ประเภทมะนาวเนี่ยมีปฏิกิริยานะครับที่ค่อนข้างรุนแรงต่อผิวของเราครับ เพราะว่ามีความเป็นกรดสูงทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้นะครับ อาจจะเป็นผื่นแพ้ผื่นระคายเคืองได้และ ที่สำคัญที่สุดอาจจะกระตุ้นให้เกิดโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Berloque Dermatitis นะครับ อาการผิวหนังอักเสบจากพืชนะครับที่ทำให้เกิดรอยดำขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่น่าจะใสนะครับ อาจจะทำให้หน้าเนี่ยดำไหม้กว่าเดิมครับ รวมไปถึงนะครับคนที่ชอบรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของมะนาวนะครับ เช่นส้มตำหรือว่าน้ำมะนาวหรือว่ายำอะไรเปรี้ยวๆแล้วก็ไปโดนแดดนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็จะเกิดอาการผื่นแพ้ระคายเคืองแล้วก็เกิดรอยดำตามมาด้วย สิ่งเหล่านี้เกิดในน้ำหอมด้วยนะครับ โดยเฉพาะน้ำหอมที่มีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยจากพืชตระกูลมะนาวครับ ดังนั้นหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะครับ